บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่30เดือนมกราคมในหัวข้อเรื่อง สวมความกล้าหาญ และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏในพระธรรม2พงศ์กษัตริย์บทที่1ข้อที่9ถึงข้อ15นะครับพระธรรม2พงศ์กษัตริย์บทที่1ข้อที่9ถึงข้อ15ก็ได้ปรากฏเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า และพระราชาก็รับสั่งให้นาย50กับทหาร50คน ไปหาเอลียา เขาได้ขึ้นไปหาท่านดูเถิดท่านนั่งอยู่บนยอดภูเขา และนาย50กล่าวแก่ท่านว่า ข้าแต่คนแห่งพระเจ้าพระราชาตรัสดังนี้ว่าลงมา แต่เอลียาตอบนาย50ว่า ถ้าข้าเป็นคนแห่งพระเจ้าก็ขอให้ไฟลงมาจากฟ้าสวรรค์เผาผลาญเจ้า และคนทั้ง50ของเจ้าเถิดแล้วไฟก็ลงมาจากฟ้าสวรรค์ และเผาผลาญเขากับคนทั้ง50ของเขาเสีย พระราชาก็รับสั่งให้นาย50กับทหาร50คนอีกพวกหนึ่งไป และเขาก็กล่าวแก่ท่านว่า ข้าแต่คนแห่งพระเจ้า พระราชาตรัสดังนี้ว่า ลงมาเร็วๆแต่เอลียาตอบว่า ถ้าข้าเป็นคนแห่งพระเจ้าก็ขอให้ไฟลงมาจากฟ้าสวรรค์เผาผลาญเจ้า และคนทั้ง50ของเจ้าเถิด และไฟของพระเจ้า ลงมาจากฟ้าสวรรค์และเผาผลาญเขากับคนทั้ง50ของเขาเสีย และพระราชารับสั่งให้นาย50คนที่3ไปพร้อมกับทหาร50คนของเขา และนาย50คนที่3ก็ขึ้นไป และคุกเข่าลงต่อหน้าเอลียาและวิงวอนท่านว่า ข้าแต่คนแห่งพระเจ้า ขอชีวิตของข้าพเจ้าและชีวิตของผู้รับใช้ของท่านอีก50คนนี้ ให้เป็นสิ่งประเสริฐในสายตาของท่าน ดูเถิด ไฟลงมาจากฟ้าสวรรค์และได้เผาผลาญนาย50ทั้งสองคนก่อนนั้นเสีย พร้อมทั้งทหาร50คนของเขาด้วย แต่บัดนี้ ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าเป็นสิ่งประเสริฐในสายตาของท่าน แล้วทูตของพระเจ้ากล่าวแก่เอลียาว่า จงลงไปกับเขาเถิด อย่ากลัวเขาเลย ท่านก็ลุกขึ้นลงไปกับเขาเข้าเฝ้าพระราชา คุณผู้ฟังครับแอนดริวอยู่ในประเทศที่ปิดกั้นข่าวประเสริฐนะครับเมื่อผมถามเขาว่าเขาเก็บความเชื่อเป็นความลับได้อย่างไรเขาตอบว่าเขาไม่เคยปิดบัง เขาติดกระดุมที่โฆษณาคริสตจักรของเขา และเมื่อใดก็ตามที่ถูกจับเขาบอกตำรวจว่าพวกเขาต้องการพระเยซูเช่นกัน แอนดริวมีความกล้าเพราะเขารู้ว่าใครอยู่ข้างเขา คุณผู้ฟังครับเอลียาก็ไม่ยอมถูกข่มขู่แม้พระราชาแห่งอิสราเอลส่งทหาร50คนไปจับท่าน นะครับผู้เผยพระวจนะรู้ว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วย และท่านขอไฟลงมาเผาทหาร พระราชาจึงส่งทหารมาเพิ่มและเอลียาก็ทำแบบเดิมนะครับพระราชาส่งทหารมาอีก แต่ทหารกลุ่มที่3ได้ยินเรื่องที่เกิดกับพวกของตน นายของพวกเขาจึงวิงวอนขอชีวิตของเหล่าทหารจากเอลียา พวกเขากลัวท่านยิ่งกว่าที่ท่านกลัวพวกเขานะครับทูตของพระเจ้าจึงกล่าวแก่เอลียาว่าปลอดภัยที่จะไปกับพวกเขา คุณผู้ฟังครับพระเยซูไม่ได้ต้องการให้เราขอไฟลงมาเผาผลาญศัตรูของเรา นะครับเมื่อเหล่าสาวกถามว่าพวกเขาจะขอไฟลงมาเผาหมู่บ้านชาวสมาเรียได้ไหม พระเยซูทรงตำหนิพวกเขา นะครับเราอยู่ในยุคที่แตกต่างกันแต่พระเยซูทรงต้องการให้เรามีความกล้าหาญเหมือนเอลียาคือพร้อมที่จะบอกกับทุกคนเกี่ยวกับ พระผู้ช่วยให้รอดที่สิ้นพระชนม์เพื่อพวกเขานะครับอาจดูเหมือนว่าคนคนหนึ่งสู้กับคน50คนแต่ที่จริงแล้ว คือพระองค์ผู้เดียวที่สู้กับ50คนนั้น นะครับพระเยซูทรงจัดเตรียมสิ่งที่เราต้องการเพื่อจะรักและเข้าหาผู้อื่นอย่างกล้าหาญ คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดใคร่ครวญดูว่าพระเยซูทรงจัดเตรียมสิ่งที่คุณต้องการเพื่อจะมีความกล้าหาญอย่างไร นะครับและพระเจ้าทรงประสงค์ให้คุณรู้และทำสิ่งใด และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอบพระคุณที่ทรงสถิตในข้าพระองค์ โปรดเติมข้าพระองค์ด้วยความกล้าที่จะบอกผู้อื่นถึงเรื่องราวของพระเยซู คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดนะครับต้องการจะติดต่อมายังทีมงานของเรา นะครับก็สามารถติดต่อผ่านช่องทางดังต่อไปนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ 10243 ผ่านทางโทรศัพท์ติดต่อได้ที่หมายเลข 718 5166-7 แล้วก็เว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์พร้อมกับทีมงานก็ถือโอกาสลากันไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
หนึ่งชีวิต ที่พระเจ้าให้มา เราคงไม่รู้ว่า มีเวลาที่เหลือเท่าไหร วันนี้ ทั้งร่างกายจิตใจ ฉันมอบทั้งหมดไว้ ให้กับ พระองค์ แบกกางเขน มันไม่เคยง่ายได้ มันคืองานยิ่งใหญ่ ที่พระองค์มอบไว้ให้เรา พรุ่งนี้ ร้อนหรือจะเหน็บหนาว ทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา แบกกางเขน มันไม่เคยง่ายได้ มันคืองานยิ่งใหญ่ ที่พระองค์มอบไว้ให้เรา พรุ่งนี้ ร้อนหรือจะเหน็บหนาว ทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่ เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา